มาครับทุกคนมากินหมากโมด้วยกันครับ
กินส้มตำ
น่าจะอร่อยมากครับหมากโมคนนี้
อืม
น่าจะหวานนะครับ
รักนี่เป็นยังหาคือเขาแท้
บ่หนังบ่แซ่บอี
กำลังสุกพอดีเลยครับ
แกกินบ่
มามาครับทุกคน
อย่าบอกกินได้ ไปหมดแล้ว
สวนหมากโมครับ โอ้เป็นสวนใหญ่มากครับ
แกงมัน
กูหยอกมึงอีเนา
กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
หามันติดปากอี
มากินหมูด้วยกันครับทุกคน
ตั้งใจกิน
เอาโหลดนะ พูดเพื่อนในหนังเป็น มีแยะ
อืมคือปลาเลยอะ
สิว่าเป็นบ่กินแต่ปากโตนะ
เก็บหน่อย
ไปซื้อมือเอา
โอ้ยกินเอาก็ได้ดอกไปขุดคุ้มมัน
ก็ผีเลยวะ
เพราะว่าท่านไหนว่า
จ้าเจ้าสิเว้าข้อยก็เว้าก่อนเจ้า
กิดำมันบ่ค่อยอยากของ เฮ้ย ท้ายมุมไก่นะมึงจะสุดคนมากินนะคนอยู่ในงานศพ
จะชี้เด้อ
ก็จะท้อเลย
โอ้เห็ดว่าเขาหมด
ให้บัญญาบ่ ให้บัญญา
เพียงไหนเพียงเกิน ฮะ
ลำแท้ พี่ดำ พี่กล่องห้าดับนั่นนี่ค่ะ
ตอนนี้ก็กำลังจะกลับแล้วครับคุณผู้ชม
ดำ กล่องห้านะ
ตอนนี้ก็เดินทางไป ที่บ้านดอนเหล็กไฟต่อนะครับ ก่อนหน้านี้ก็ไป กิน มักหมูจิ๋วที่หางดอนฮี ตอนนี้มาบ้านดอนเหล็กไฟครับ มาบ้านเกิดของท่านแสง ครับ บ้านดอนเหล็กไฟ น่าจะขี่รถใหญ่ได้นะ ดูครับ ทางก็เป็นทางขี้กรวด ครั้งแรกที่ ได้มา